สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันข่าวถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยืนยันกดเยอะๆนะคะ ดิฉันไม่รู้จะหัวเราะเป็นภาษาอะไรดีซิมบับเวหรือภาษา อะไรดีวะกดดิวัว หัวเราะเป็นภาษาอะไรดีให้มันสะสมกับเรื่องที่พลาดท่าเสียทีของทนายโชคครั้งนี้เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าพลาดท่าเรื่องอะไร
สวัสดีครับ FC คุณลุงคุณป้าที่เคารพรักทุกท่านครับผมครับ กระผมทนายโชคเทวกร ก็มีคำแถลงการนะครับผมว่า ไอ้ที่ผมยื่นฟ้องคดีน้องไปนะครับผมสรุปก็คือว่าผมเข้าใจผิดครับผมว่าผม เข้าใจผิดว่าน้อง จอนนี่หมายถึงผมนะครับผมจริงๆน้องจอนนี่ไม่ได้หมายถึงผมนะครับที่ว่าป่วยเป็นโรคจิตโรคประสาทอะไรต่างๆนั่นนะครับผมก็เลยจะออกมาแถลงการว่าเรื่องราวระหว่างผมกับน้องจอนนี่นะครับผมก็คือผมเข้าใจผิดแล้วก็ขอโทษน้องว่าที่พี่ยื่นฟ้องไปคือพี่เข้าใจผิดแล้วก็ขอโทษน้องนะครับผมว่า จริงๆน้องไม่ได้หมายถึงพี่นะครับผมครับก็จะออกมาขอโทษแล้วก็ขอจบคดีความทุกอย่างกับน้องจอนนี่นะครับผมสรุปก็คือ ผมเข้าใจผิดครับผมว่าน้องเขาหมายถึงผมนะครับแต่ความจริงก็คือน้องไม่ได้หมายถึงผมนะครับก็เลยจะออกมา ขอจบคดีแล้วก็ออกมาขอโทษน้องด้วยว่าที่ พี่เข้าใจว่าหมายถึงน้องจอนนี่นะครับผมก็ขอความกรุณา FC ทุกท่าน ขอให้ รับฟังผมด้วยนะครับผมว่า ผมขอแถลงการแบบนี้นะครับผมครับ นะฮะขอจบทุกอย่างครับผมกับน้องจอนนี่ครับผมครับสวัสดีครับผม
ค่ะ อันนี้เป็นคลิปแรกสั้นๆนะคะ ดูเหมือนจะทำเป็นไลฟ์ด้วยนะคะ ประมาณ1นาทีกว่าๆที่ทนายโชคออกมาอธิบายกับ FC ของเขาว่า เขาได้มีการคุยกันกับจอห์นนี่หลังไมค์คือจอห์นนี่โทรมาหาเขาแล้วคุยกันแล้วจอห์นนี่ก็อธิบายว่าไอ้ที่ว่าเป็นโรคจิตอะไรได้ไม่ได้หมายถึงพี่นะครับ เราอย่างนี้ไหมเราต่างคนต่าง ขอโทษซึ่งกันและกันแล้วเราก็จบกันแค่นี้ ก็คือเขามีการไกล่เกลี่ยมีการคุยกันแล้วก็จะบอกว่าจบนะไม่ต้องฟ้องกันแล้วไอ้ที่ฟ้องไปแล้วยกฟ้องพี่ก็ไม่ต้องไปฟ้องใหม่ผมไม่ได้หมายถึงพี่นะครับ คุยกันเรียบร้อยก็ตัดตกลงกันว่าเดี๋ยว6 โมงเนี่ยจะต่างคนต่างออกมาทำคลิปขอโทษซึ่งกันและกันปรากฏว่าทนายโชคก็ทำคลิปขอโทษจริงๆซึ่ง <laughs> ในคลิปเนี่ยทนายโชคยืนยันว่าตัวเองเข้าใจผิดคนที่จอนนี่บอกว่าเป็นโรคจิตเป็นไอ้บ้าน่ะ ไม่ได้หมายถึงตัวเขาทนายโชคเขาเข้าใจผิดไปเองแล้วเขาเลยไปยื่นฟ้องจอนนี่เขาก็ขอโทษจอนนี่มาณที่นี้ด้วยนะคะอันนี้เป็นคลิปแรกจากนั้น จอห์นนี่ก็มีการไลฟ์ประมาณ 40 นาทีได้ก็พูดถึงเรื่องนี้ ดิฉันก็ไม่ได้ไปดูเต็มที่หรอกว่าจอห์นนี่ไลฟ์อะไรบ้างแต่เห็นว่ามีการเอาคลิปอันนี้ของทนายโชคไปเปิดด้วยแล้วก็มีการพูดอะไรอีกก็ไม่รู้แต่ที่รู้แน่ๆคือทนายโชคฟังแล้วรู้สึกศูนย์ <laughs> ผัวพี่ด้วยน้องผัวพี่ด้วยน้องผัวพี่ด้วยน้องศูนย์ขึ้นมาเกิดอาการศูนย์ขึ้นมาค่ะ เหมือนกับเพิ่งรู้ว่าตัวเองถูกหลอก <laughs> เพิ่งรู้ว่าตัวเองถูกหลอก ทนายโชคก็เลยมาออกคลิปที่2ยาวประมาณ3นาทีเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
เสียเตรียมการได้หมดแล้ว แต่ถ้าคิดว่ามันจบได้ความขัดแย้งส่วนตัวแบบเนี้ยนะครับผมมันก็จะดี แต่ถ้ามันจบไม่ได้ก็ต้องสู้กันไปอีกเป็นปี นะครับเพราะว่าคดีเนี้ย นานนะครับผมคดีไอ้กระทะเหล็กเนี่ยนะครับผมยังไม่จบเลยนะ
สวัสดีครับ FC คุณลุงคุณป้าที่เคารพรักท่านครับผม
ก็ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกา นะครับธันวาพฤศจิกาปีที่แล้ว
ขอซีเรียสขอเครียดเพราะว่า มีการโทรมาคุยหลังไมค์ เริ่มต้นจากน้องจอนนี่โทรมาหาผมก่อน ขอจบคดี ขอเคลียร์คดี ไม่อยากฟ้องร้องกัน ด้วยอารมณ์ฉุนมากๆที่โทรมาหาผมนะครับ อารมณ์โทสะที่เต็มหัวเลย ผมก็บอกว่าใจเย็นคุยกันด้วยเหตุผล ทีนี้เนี่ย <coughs> ก็คุยกันหลังไมค์เขาโทรมาก่อนมาหาผมนะครับ ผมมีคลิปเสียง ขอจบผมก็เลยบอกว่า ก็ไม่ได้มีปัญหา จบก็จบต่างคนต่างขอโทษกัน ผมบอกว่าต่างคนต่างขอโทษกันเขาก็บอกว่าต่างคนต่างขอโทษกัน ผมก็จะบอกว่าโอเคพี่ก็จะบอก FC ว่า พี่เข้าใจผิดแล้วก็ขอโทษน้องที่พี่เข้าใจผิดเขา บอกว่าผมก็จะขอ เขาก็จะขอโทษพี่ ขอโทษผมแล้วก็ขอจบกัน แต่ ผมไปฟังเขาพูดเขาบอกว่า ถ้าไม่จบจะไม่โชคดีเหมือนทนายโชค คำนี้ผมยอมรับไม่ได้ คนอย่างผมคุณบอกว่าคุณไม่เคยเป็นจำเลยผมจะทำให้คุณเป็นจำเลยจนได้ ผมบอกเลยของขึ้น ทำแบบนี้คุณทำเหมือนกับว่าผมเป็นเบี้ยล่างคุณ คุณโทรมาหาผมเองมาขอจบ ตอนนี้น้องไม่จบ น้องเล่นคำพูดแซงอะไรต่างไปมากมาย ผมจะบอกให้เลย ผมจะฟาดกับคุณเลย ถึงกพแน่นอนเรื่องนี้ ไม่ต้องห่วง คุณคิดว่าคุณฉลาดหลักแหลมผมไม่เคยกลั่นแกล้งคุณก่อนเลยคุณพูดถึงผมแต่คุณไม่ยอมรับว่าคุณพูดถึงผม คุณขอจบผมก็ยอมจบ คุณบอกว่าต่างคนต่างขอโทษกันพี่ก็บอกว่าโอเคต่างคนต่างขอโทษกันในเวลา6 โมงแต่คุณมาตำหนิพี่บอกว่าถ้าคนอื่นไม่จบจะไม่โชคดีเหมือนทนายโชคพี่ยอมรับไม่ได้ พี่ไม่ใช่เป็นคนโทรหาเธอก่อนเธอเป็นคนโทรมาหาพี่ก่อนแต่พี่ไม่พูดเพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่มีวุฒิภาวะพอว่า อะไรนะ ก็คุยกันได้ตกลงกันได้ไม่ว่าอะไร แต่พูดแบบนี้ คุณทำเหมือนผมเป็นเบี้ยล่าง ไม่ได้ครับคุณไม่ได้มีน้ำใจนักกีฬาเลย ไม่มีปัญหาอยากฟาด อยากรู้เหมือนกัน คุณบอกว่าคุณไม่คุณบอกว่าคุณ อยากจบแต่คุณต่างหากที่ไม่อยากจบคุณพูดว่าจบแต่ปากคุณอะแขวะไปเรื่อยๆ ทำเหมือนกับว่าคนอื่นเนี่ยเขา เป็นเบี้ยล่างคุณเหรอ นี่ ตกลงคือคุณไม่จบเองไม่จบพี่ก็ไม่จบครับสวัสดีครับผม
ดิฉันคิดว่าทนายโชคต้องยอมรับแล้วล่ะค่ะว่ากฎเกณฑ์ของทนายโชคสู้เขาไม่ได้ ทนายโชคออกคลิปมายอมรับเองแล้วนะคะว่า ทนายโชคเข้าใจผิดว่าเขาว่าทนายโชคเพราะฉะนั้นทนายโชคหลังจากที่ฟ้องผิดศาลไปแล้วเนี่ยยังมีโอกาสฟ้องใหม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้มีการพิจารณาในมูลคดีนะคะ แต่ทีนี้ทนายโชคดันไปยอมรับว่า ทนายโชคเข้าใจผิดไปเองคิดว่าไอ้ที่ทนายโชคร่างฟ้องไปว่าเขาว่าผมบ้าเนี่ย ทนายโชคยอมไปยอมรับว่าเข้าใจผิดจริงๆไม่ได้หมายถึงทนายโชคตรงนี้แหละค่ะที่มันจะมัดตัวทนายโชคให้ทนายโชคไม่สามารถจะไปฟ้องใหม่ได้ ทนายโชคคงต้องยอมรับแล้วว่าพ่ายกลนี้จริงๆค่ะ ทนายโชคจะต้องรอจังหวะใหม่ให้เขาหมิ่นทนายโชคใหม่ถึงจะไปฟ้องได้ ไอ้ที่ผ่านมาจบเฮแล้วค่ะ มันจบเฮเพราะว่า ตัวทนายโชคเองไม่รู้เป็นทนายแล้วมองกลเกมอย่างไรทำไมคุณออกมาขอโทษก่อนเขาควรจะขอโทษคุณก่อนทั้งที่คุณเองตอนคุณร่างฟ้องเขาคุณบอกว่า เขาต้องหมายถึงคุณแน่ๆไม่งั้นเขาจะไปเอา Facebook ของคุณมายืนยันทำไมล่ะจริงไหมคะตอนนี้คุณนั้นมาบอกว่าเขาไม่ได้หมายถึงผมผมเข้าใจผิดเองก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ถ้าทนายโชคจะมีประสบการณ์อ่อนด้อยและไม่ทันกลเกณฑ์ของคนอื่น มันทำให้เห็นว่าทนายโชคนอกจากจะสะเพร่าฟ้องผิดศาลแล้วรายละเอียดอะไรยังไม่แม่นแล้วก็มีความอ่อนด้อยในเรื่องของกลเกมในการศึกทางโซเชียลเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นยอมแพ้เถอะค่ะ ต้องยอมรับว่าทนายโชคเป็นไก่ชนที่ทำให้เจ้าของหน้าแหกเป็นอย่างยิ่งฟ้องผิดศาลยังไม่พอยังมาถูกหลอกให้ไปขอโทษ คนที่ว่าตัวเองอีกนะ <laughs> และไอ้คำขอโทษไอ้คลิปเนี้ย ตอนนี้ลบก็ไม่ทันแล้วค่ะเขาคงดูดทุกคนดูดดิฉันก็ดูดเอาไว้แล้วล่ะจะเป็นตัวยืนยันว่าทนายโชคยอมรับว่าเข้าใจผิดไปเองเพราะฉะนั้นจะเอาเขากลับไปฟ้องใหม่ไม่ได้แล้วต้องรอโอกาสต่อไป ดังนั้นถึง ทนายโชคมีตัวอย่างว่าใจร้อนรีบโพสต์รีบทำรีบอะไรนี่ก็เหมือนกันค่ะรีบขอโทษทำไมไม่รอให้ทางจอนนี่พูดก่อน รีบอะไรนักหนารีบทำคอนเทนต์อะไรนักหนาทีนี้เห็นหรือยังคะ ว่าในโลกโซเชียลเนี่ยมันไม่ใช่สนามเด็กเล่น ต้องมีวุฒิภาวะพอถึงจะโดดลงมาเล่นได้เข้าใจหรือยังคะ ดิฉันเห็นทนายโชคกำลังขึ้นไลฟ์และมีการพูดถึงว่าจะไปหาพระสยามเทวาธิราชเห็นไหมคะที่ฉันบอกแล้วว่าในที่สุดคุณไปฟ้องศาลพระภูมิง่ายกว่าเยอะ <laughs> จุดธูปฟ้องศาลพระภูมิง่ายกว่าเยอะค่ะ เพราะว่าตรรกะของทนายโชคดูมันไม่ค่อยสมประกอบนะคะตรงที่ว่า จริงอยู่การคุยกันได้ไกล่เกลี่ยได้เป็นเรื่องดีค่ะ แต่คุณฟ้องเขาว่าเขาหมิ่นประมาทคุณเพราะฉะนั้นคนที่ต้องขอโทษก่อนควรจะเป็นฝั่งจอนนี่ไม่ใช่คุณรีบมาขอโทษแล้วเป็นยังไงล่ะโดนย้อนสอนเข้าให้ จริงๆถ้าคุณไม่รีบทำคอนเทนต์จนเกินไปนะคะหรือไม่ก็ เอาไอ้ที่คุยกันเนี่ยออกมาเปิดแล้วก็บอกว่าโอเคนะเราเคลียร์กันแล้วนะก็ยกโทษให้กันเรื่องนี้ก็จบไปแล้วกันต่อไปก็ต่างคนต่างจะระมัดระวังแค่นี้ก็จบ ดันออกมาพูดว่าผมขอโทษน้องจอนนี่ด้วยนะผมเป็นคนเข้าใจผิดเอง <laughs> ดิฉันไม่รู้จะหัวเราะเป็นภาษาอะไรดี มันเป็นการผิดซ้ำซ้อนมันเป็นความสับเพร่าเป็นความพลาดซ้ำซ้อนในหนึ่งวันที่ไม่น่าให้อภัยนะคะก็ ต่อไป จะทำอะไรก็อย่ารีบจนเกินไปนะคิดให้ดีๆค่ะคิดให้ดีๆเรื่องบางเรื่องนะคะบางอาชีพการที่มีความละเอียดอ่อนและ พิจารณาต้นเหตุปลายเหตุสาเหตุกลางเหตุให้ดีก่อนที่จะพูดอะไรออกมามันเป็นเรื่องสำคัญจำเป็นค่ะ คุณอ้างตัวว่าโดนเขาหมิ่น แต่คุณดันรีบออกมาขอโทษเขาตรรกะมันก็ไม่ได้แล้ว